ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่บุญกรรมที่ท่านได้ทำมา หรือจะฟังเพื่อความบันเทิงก็ย่อมได้ โดยหัวข้อในวันนี้เราจะพูดถึง 20 สัญญาณเตือนภัยพิบัติ หากเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นให้เตรียมตัวหนีออกจากกรุงเทพ 1. พระแก้วมรกตเปลี่ยนจากสีเขียวกลายเป็นสีแดง 2. เห็นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ดวงที่สองชัดเจนมาก 3. จะมีสิ่งบอกเหตุที่สำคัญ คือหากมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้านทิศเหนือ มนุษย์จะเห็นว่าตำแหน่งของดาวเหนือเปลี่ยนราวกับว่าอยู่ไกลออกไปมากกว่าแต่ก่อน จึงพลอยทำให้แสงสว่างของดาวเหนือลดลงด้วย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ดาวเหนือยังคงอยู่ที่เดิม แต่แกนขั้วโลกต่างหากที่กำลังเปลี่ยนทิศ ซึ่งสื่อความหมายว่าขั้วโลกพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนขั้วจากเหนือใต้เป็นขั้วตะวันออกตะวันตก 4. ท้องฟ้ามืดมิดผิดปกติ หรือท้องฟ้าเวิ้งว้างหดหู่ เห็นท้องฟ้าสีแดง พระจันทร์สีแดง 5. ในวันใดก็ตาม ในเวลาประมาณบ่าย 3 โมง จะมีแสงสว่างวาบจากท้องฟ้า เป็นแสงมหัศจรรย์ มีประกายเจิดจ้าอย่างไม่มีประมาณ ไร้สิ่งเปรียบเทียบ เพราะเป็นแสงที่เกิดจากการปะทะพุ่งชน เสียดสีของพลังงานบวกกับพลังงานลบ จากสองกาแล็กซี่ ทั้งดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ต่างได้รับแสงสว่างนี้ทั่วทั่วกัน รวมทั้งมนุษย์ในโลก เสียงโจทย์ขานอึงคนึงจากกลุ่มคนทั่วทิศทาง ถามไถ่กันขรมว่าเป็นแสงอะไร หากได้ยินเช่นนี้แล้วให้รีบหลับตาอยู่ในที่พักอาศัย ไม่ต้องติดตามมวลชนออกไป เพื่อหาต้นกำเนิดของแสงบาดตาที่มีอานุภาพทำให้ตาบอดได้ทันที 6. ถัดมาในตอนกลางคืน เวลาประมาณ 3 ทุ่ม จะเกิดเสียงดังกึกก้องกัมปนาทเป็นพลังงานเสียงที่มีอัตราความดังสูงเกินพิกัดปกติอย่างมาก เสียงคำราม แผดก้อง เขย่าขวัญเกินประมาณ ดังมาจากทั่วสารทิศ ทำให้แก้วหูแตกได้ฉับพลัน จึงควรหาอุปกรณ์สำหรับอุดหูเพื่อป้องกันแก้วหูแตก หรือป้องกันขวัญผวาไปกับการได้ยินศัพท์สำเนียง แปลกประหลาดที่บาดหูบาดใจเหล่านั้น 7. คลื่นพลังมหาศาลจากจักรวาลจะกระแทกลงมาอย่างโลกเป็นพลังงานที่เกิดจากลมพายุสุริยะ 8. ดร.ก้องภพอธิบายว่าเราสามารถสังเกตได้อย่างหนึ่งคือถ้าเรามองไปบนท้องฟ้าแล้วเห็นก้อนเมฆจู่ๆก้อนเมฆก็แตกลายงาหรือแตกสลายเปลี่ยนรูปเร็วพื้นที่บริเวณนั้นมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวสูงหรือมีสัตว์น้ำลึกเข้ามาเกยตื้นตายจำนวนมากได้พบหลักฐานอย่างมีนัยยะสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่จะติดตามมา 9. บรรยากาศทั่วไปไม่ปกติรู้สึกอึดอัดแปลกๆหายใจลำบากใบไม้พลิกหงายพลิกคว่ำและดูหดหู่จะไม่มีนกในท้องฟ้าสัตว์ทั้งหลายไม่ปรากฏกายให้เห็น 10. สัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านจะเห็นมันวิ่งลุกลี้ลุกลนผิดปกติหรือบางตัวจะนอนนิ่งน้ำตาซึมสัตว์สี่เท้าจะนอนน้ำตาไหลหรือสัตว์เลี้ยงจะมีอาการแตกตื่นกระวนกระวายหนีตายจากที่อยู่หรือเสื่องซึมผิดปกติ 11. แผ่นดินไหวครั้งใหญ่มากอาจทำให้เกิดสึนามิหรือเขื่อนแตก 12. เกิดภูเขาไฟระเบิดปะทุขึ้นมาเกิดน้ำพุใต้ดินพุ่งขึ้นมา 13. พระอินทร์เป่าสังหรือตีกลองแก้วเสียงดังกังวานไปทั่วนภาอากาศ 14. สัญญาณเตือนอื่นๆแปลกๆจากทั่วโลกเช่นแม่จีนกลายเป็นสีแดงพายุทอร์นาโดน้ำแข็งขั้วโลกละลาย 15. ท้องฟ้ากลางวันมืดมิดมากยิ่งกว่ากลางคืนจนน่าหวาดกลัวที่สุดฝนตก7 วัน 7 คืนตก3 วันก็ออกได้แล้ว 16. เมื่อดาวทุกดวงในระบบสุริยะและดาวนิบูรุมาเข้าแถวอยู่ในระนาบเดียวกันเป็นเส้นตรงส่งเชื่อมพลังสนามแม่เหล็กบวกลบเพิ่มกำลังแรงแม่เหล็กเต็มที่ส่งพลังไปยังศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกจุดประกายขึ้นทั่วจักรวาลทั้งแสงและเสียงส่งพลังคลื่นแม่เหล็กสะท้อนกลับมาอย่างดาวต่างๆที่เข้าแถวอยู่ให้เคลื่อนตัวไปสู่กาแล็กซี่ไตรแองกูลัมเริ่มขบวนการเปลี่ยนแปลง 17. เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพแวดล้อมอย่างรุนแรงความเปลี่ยนแปลงอากาศจะไม่เหมือนเดิม 18. ธรรมชาติรอบตัวทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป ความร้อนความเย็นฝนแดดท้องฟ้ามีเมฆกระจายตัวรูปแปลกๆกลิ่นแปลกๆในอากาศ 19 สังเกตที่อภิไทยโพธิบาทจะเกิดเหตุอาเพศนานาประการจะเกิดกาลีขึ้นในบ้านเมืองเช่นฟ้าผ่าแผ่นพระสุธาบังเกิดฟ้าผ่าบ่อยครั้งผ่าในส่วนที่ไม่ควรจะผ่าผ่าลงใบเสมาวัดฟ้าผ่าลงศาลพระภูมิฟ้าผ่าศาลเทพารักษ์ฟ้าผ่าโรงม้าโรงช้าง บังเกิดแสงประหลาดในเวลากลางคืนดูน่าสะพรึงกลัว สัตว์ป่าวิ่งเข้าสู่พระนครส่วนสัตว์ในพระนครวิ่งหนีเข้าไปอยู่ในป่าบังเกิดแผ่นดินเกิดแยกแตกเป็นช่วงโหว่เป็นรูแผ่นดินทรุดตัวเป็นหลุมลึกต้นไม้ถล่มลงมาแผ่นดินแตกระแหงขนาดใหญ่แสงอาทิตย์กลับให้ความรู้สึกเย็นแต่แสงจันทร์กลับให้ความรู้สึกร้อนได้ยินเสียงประหลาดเหมือนเสียงผีหัวเราะโหยหวนน่าหวาดกลัว ช้างม้าออกลูกมาพิการมี3หัวมี2หัวบ้างขามันเกินมาบ้างเช่นวัว6ขาควาย7ขาบ้าง พระประธานในโบสถ์หลั่งน้ำตาเป็นเลือดเกิดมีสุริยคราสจันทรคราสและปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อย่างอื่นเกิดขึ้นบ่อยครั้งในปีนั้นเช่นมีปรากฏการณ์ดาวตกและดาวเรียงกันหลายดวงต้นไม้ผลไม้ที่เคยมีรสหอมหวานกลับออกผลเปรี้ยวหรือรสชาติประหลาดไปจากเดิมบังเกิดฝนแล้งอากาศแปรปรวนวิปริตผิดฤดูกาลคนออกลูกเป็นสัตว์สัตว์ออกลูกมาผิดแผกไปจากพันธุ์ของมันลมพัดแรงจนต้นไม้และบ้านพังลมพัดแรงจนหมู่สัตว์ต่างอพยพหนีหลบหายไป ลมพัดแรงท้องฟ้าแดงน่ากลัวอาจจะเกิดสึนามิ ลมพัดแรงบนท้องฟ้าบังเกิดเมฆรูปประหลาดต่างๆมากมาย ยามค่ำคืนได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีผีมาพูดคุยกันที่เกิดไปแล้วก็เป็นฟ้าผ่าพระเจดีย์วัดอรุณกลางองค์พังและผ่าคอยักษ์ขาดกระเด็นน่าสยดสยองหมายถึงเหตุการณ์คนตายมากมายในกรุงเทพแน่นอนที่สุด 20 ควรออกจากกรุงเทพล่วงหน้าสัก3 สัปดาห์เพื่อที่ว่าถนนจะไม่แออัดหาที่พักง่ายเพื่อรอดูเหตุการณ์ที่จะเกิดเหตุการณ์ตามคำทำนายแค่ไหนอย่างไร ซึ่งอาจจะรุนแรงมากเลยทีเดียวก็ได้หนทางที่ดีที่สุดคืออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เพราะพระอริยสงฆ์ไปอยู่กันมากมายรวมทั้งพระอาจารย์รัตน์รัตนญาโนและศาสตราจารย์ดร.เทพพนมเมืองแมนด้วย